ยินดีต้อนรับคนดูคนเข้าสู่ Hearts of Iron IV mod ไคเซอร์ไลท์นะฮะ ก็ผมเอาภาษาไทยกลับมาได้แล้วครับ เนื่องจากมีคนดูท่านหนึ่งแนะนำมาว่า เออเนี่ยผมอะเอา mod ไปทับกันหรือเปล่า มันก็เลยทำให้มันเกิดบั๊กภาษาไทยเนาะ ก็เออใช่ผมทำแบบนั้นจริงๆ เอา mod ไปทับกันเนาะ มันก็เลยเกิดบั๊กขึ้นมา ตอนนี้ก็สามารถแก้ไขแล้วครับ เย้ดีใจฮะปอแปะปอแปะตบมือตบมือ ตอนนี้ก็มาต่อกันเลยนะฮะ ก็อยากจะรู้นะว่ามันจะเดินไปทางไหนต่อนะครับผม ที่เราควรมีอย่างแรกก็คือโรงงาน ผมจะปั๊มโรงงาน แล้วก็ปั๊มทหาร ทหารบ้านเรานี่ก็สร้างช้าจริงๆนะเนี่ย มาต่อเมื่อวานนะผม เอ่อ เอาเป็น เอ่อ อันนี้กัน โอเค จะทหารลาวครับผม ก็ไม่รู้ว่า ผม ผมจะตีประเทศอะไรดีเอ่ย คือแบบทางข้างบ้านมันก็ตีไม่ได้นะครับ ผมว่าผมไม่น่าไหวแน่ๆเลยล่ะ ถ้าผมจะประกาศตรงนี้ก็ติดภูเขาอีกครับผม แล้วตรงนี้ก็ดันไม่ไหวแล้วด้วยครับผม อะไรครับเนี่ย เอาไงดีเอ่ย เอาไงดีครับเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้ดูเหมือนจะ จะ จะไหวหรือเปล่า ไม่รู้ฮะ ปล่อยเข้าไปครับผม ตรงนี้ อืม ใครก็ เออ เอาตรงนี้ดีกว่า เขาเรียกว่าขยายอำนาจ โอ้โห หกสิบวัน โอเค ไม่เป็นไร เขาเรียกว่าขยายอำนาจนะ ต่อไปก็วิจัยโครงสร้างพื้นฐานต่อกันนะฮะ ก็โปรตุเกสแพ้ แพ้ดิ อะไรนะ โอ้ โอเค เอานี้แล้วกัน อืม อ่ะ ญี่ปุ่นนะ อ่ะ ได้ ขอรับรองเราหรือเปล่า บูรณาการก่อนนะ เราสามารถจอยกลุ่มญี่ปุ่นได้ เอาไว้ก่อน ไม่รู้จะได้อะไรก็ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็แนว แนว แนว แนวรบก็โอเคอยู่ จะไม่มีการใกล้แพ้ของเยอรมันนะครับผม อันนี้ก็พยายามต้านสุด สุดชีวิตมาก สุดชีวิตเหมือนกันของ อ่า เฟน น่าจะเป็นเพราะอันนี้นะ อ่า จำชื่อประเทศไม่ได้ฮะ รัสเซีย ไม่ใช่รัสเซีย อ่า เป็น อ่า เบลนี่ เบล เบลเยียม เบลเยียมนะฮะ เบลเยียม ดูอเมริกาดีกว่า ปกติดี โอ้ อเมริกาเข้าฝ่ายกับสหรัฐอเมริกาครับผม เป็นฟาสซิสต์กับประชาธิปไตยนะ ก็เขาเข้าเข้าเข้าฝ่ายเดียวกันนะฮะ ก็ก็ช่างเข้าไปก็ ตรงนี้ก็มีสงครามอยู่แล้ว ผมผมอยากได้อินเดียว่ะ แต่เพราะผม ผมไม่นี่แล้วกัน ส่งผู้ทหารไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าเขาจะสู้ไหวหรือเปล่า นี่แหละ ประเด็นมันอยู่อย่างนี้แหละ คือประเด็นคือเขาอะ เขามีกำลังเยอะกว่านะฮะ เนี่ยกำลังเยอะกว่าตั้งหลายเท่าเลย แต่คือไม่รู้ว่าเขาจะสู้อินเดียนี่ไหวหรือเปล่า เจ้าตัวค่อนข้างจะโพงหน้าโพงหลัง เอาทหารกันตรงนี้หมดเลย ก็มีกองเรือนะ คุณพี่ก็มีกองเรือเยอะกว่าไม่ใช่เหรอ โอ้น้อยกว่าเยอะด้วย <laughs> ผมผมผิดพลาดเอง อ่า อ่า เป็นเอ่อ พัฒนานี่ก่อน ขยายตรงนี้พอ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ตรงนี้ก็มหาทหารรัฐออสเตรียเข้าร่วมสงครามครับผม อ่า ทหารรัฐออสเตรียเข้าร่วมสงคราม เอ้ยไหวอยู่แล้วเยอรมัน พันธมิตร อ่ะ พันธมิตรเก่าเข้าต้องไหวอยู่แล้ว เออ พันธมิตรเก่าเข้าเลยนะ ตรงนี้ก็ปกติดีนะฮะ ก็ผมอยากได้ไอ้เนี่ยอินเดียตรงเนี้ย แล้วก็ผมไม่น่าไหว ไม่น่าไหวกับอินเดีย เพราะว่าอินเดียก็เอาเรื่องอยู่ ไม่ต้องมีหรอก ปฏิรูป อันนี้เออ เออเดี๋ยว อีกนานไหมเนี่ย อ้าว อ่ะอีกนานไหมนี่ ไม่รู้ว่าว่านานหรือเปล่า อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ ถ้าผมตัดไปตอนประกาศสงครามเลยแล้วกันครับผม ตอนนี้ก็สามารถประกาศสงครามได้แล้วเนาะ ก็ ผมก็เอาเลยแล้วกัน วางแผนการรบก่อน โอเค เฮ้ย ไหวอยู่แล้ว ลองทำลงมาขนาด ขนาดนี้ เอ้ย เดี๋ยวผมต้อง เออ กันไว้ก่อน ไม่งั้นมันเดินมาแน่ โอเค โอเค ชนะแล้วฮะ เขายอมจำนวนเร็ว โอเค ชนะแล้วครับผม เผ่าศรีอนนท์ประกาศถึงความติดสอบ โอเค เปลี่ยนรัฐบาลได้ โอ้ไม่เอาดีกว่า ไม่พอ อ๋อ โอ้โห เยอะมากครับพี่ ผนวก ผนวกดีสุดแล้ว นี่ ดูเหมือนว่าฝั่งนี้จะแพ้หรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ครับผม ดูก่อนว่าฝั่งเขามีทหารเยอะมากนะ แล้วฝั่งนี้มีทหารน้อยมากนะ ไม่รู้ว่าทำไมเขาจะแพ้เหมือนกัน เดี๋ยวดิ คนดูดูนะฮะว่าเขาจะโดนดัน ดันเขาดันไม่ เขาดันให้ไม่เข้า ก็เข้าอยู่แหละ แต่ว่าเขาโดนกัดดันกลับมาง่ายมากเลย อ๋อ โอเค ปล่อยเขาไป เดี๋ยวคุณเพื่อคนดูดูนะฮะว่า มันดันแบบโดนดันเห็นไหม มันก็โดนดันกลับมาเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าทำไมเขาสู้ไม่ได้เหมือนกัน นี่จะเป็นปัญหาของเขาหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ โอ้ย ไหวไหมนี่ ไม่น่าไหว ดูทรงแล้ว เออ ผมสู้เยอรมันไม่ได้หรอก ถ้าผมประกาศสงครามใส่เขามันก็ไม่ไหว มันไม่ไหวอยู่แล้ว ผมประกาศสงครามใส่ไอ้นี่แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอเคฮะ นี่ปลาก็น่าสนเอาจริงๆอ่ะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเขามีกองทัพเยอะแค่ไหน ก็คือเราต้องไอ้นี่เหมือนกัน ส่งไอ้เจ้านี่ไป อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับปรับปรุงความสัมพันธ์ เออ ถ้าผมรบกับเนปาลผมจะไหวหรือเปล่าไม่รู้เลย ขนาดผมขึ้นเขาผมยังไหวเลย โอเค ออตโตมันชนะใครไม่รู้ฮะ ไม่สนใจ เอาฝ่ายเขากันดีกว่า โอเค เยอรมันเอเชียตะวันออก คือผมจะประกาศสงคราม ผมคือผมใจนี่นะฮะ จะ จะ ไม่เรียกว่าอะไรอะ จะดึงตรงนี้ขึ้นคืน แล้วประเด็นก็คือมันดึงไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าดึงมันต้องประกาศสงคราม แล้วคือกองกำลังผมมันกับเขามันต่างกันมาก มันก็คือผมสู้เขาไม่ไหว ฮะ มันมีวิธีนึงก็คือ คือ คือเนี่ย เยอรมันเนี่ยต้องแพ้ประชาคมเว้ย แต่คือแบบ ประชาคมครับ มัน มัน มันสู้เยอรมันไม่ได้อะตอนนี้ เพราะมันโดนดัน แล้วถ้าผมจะเข้าฝ่ายเยอรมัน ก็ว่าได้ ผมสามารถเอาดินแดนพ้นทะเลตรงนี้ได้ แต่ผมไม่รู้ว่าจะสู้มันยังไงเลย เอาเป็นว่าผมจะประกาศสงครามกับฝรั่งเศสแล้วกัน แล้วก็ ผมจ้องมาอยู่ฝ่ายเยอรมันนี่แหละ เพราะเยอรมันไม่น่าจะแพ้ เพราะว่าพันธมิตรเก่าอย่างออสมหารัฐมหาสหรัฐก็เข้ามาด้วย ทหารสหรัฐออสเตรียก็เข้ามาด้วย ก็ต้องดูต่อไปนะฮะ เพราะว่า เอ๊ะ ลืม รอดูต่อไป ส่วน ถนนใกล้เสร็จแล้ว เกิดการก่อวิ อ่า วินาศสักอย่างอ่ะ ก็ ผม ผมจะตีทิเบตด้วยนั่นแหละ กำลังเขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผมก็จะตีด้วยเช่นกัน เม็กซิโกชนะอะไรเอ่ย อ๋อ กบฏแถวนี้ เม็กซิโกเป็น อ๋อ เป็นประชาชาตินิยมเหมือนกันเลย ฟู รัสเซียตีอะไรเอ่ย ไม่รู้อ่ะ อ่า น่าจะหมายถึง ตรงไหนแต่ที่ ไม่แน่เหมือนกัน เฮ้ย ดูเหมือนว่า เยอรมนีจะชนะนะครับนี่ โกตทหารรถยังยังไวเลย ไหวอยู่แล้วเยอรมันอ่ะ บัฟเขาเยอะมากอ่ะ น่าจะมี debuff ด้วย นี่ไง เอ้ย ไม่เกี่ยว อ่า debuff ที่เรา โอ้โห เยอรมันไม่มี debuff หรอ ป๊าด ก็ไม่แปลกที่ฝั่งนี้จะแพ้ เพราะว่าเยอรมันหมู buff โคตรเยอะแล้ว ฟูปารีสคอมมิวนิสต์ร้อย ฟูปารีสปารีสแตกครับผม เอาที่เขาเข้าสงครามเลยฮะ รออะไรนะครับ อยากอยู่ฝ่ายเยอรมันเหมือนกันนะครับผม โอเค ยื่นสนธิสัญญาไปครับผม เออ คือแบบ คือแบบผมก็อยากอยู่ฝ่ายเยอรมันนะฮะ ทำจังไหนได้แล้วเนาะ ก็คือแบบ ต้องหาฝักหาฝ่ายเนาะ อ่ะ เนปาลก่อนแล้วกัน เอ้ย เนปาล ทิเบตฮะ ทิเบต แหม ผิดพลาดเล็กน้อย ถึงปานกลาง โอเค ขยายเมืองเหล็กเรียบร้อย ฟินแลนด์ยอมนะฮะ โอเค เฮ้ย ไหวไหวไหว ขึ้นไป ขึ้นไป ทหารขึ้นไป โอเค ได้ไม้สองกองเนาะ ตรงนี้เหมือนจะแพ้นะฮะ ดูก็รู้แล้ว ผมไปอยู่กับเขาดีกว่า ให้เขามารักเรา ดูเหมือนว่าปารีสจะจบสิ้นตรงนี้แล้ว สาธารณรัฐฝรั่งเศสนี่ดันขึ้นเก่งอยู่นะ ที่มี มีกำลังน้อยกว่าก็เถอะ ว่ามีพรรคพวกเยอะด้วยแหละ โอเค มีกองเดียว ลองขึ้นขึ้นไปขึ้นไป ไหวอยู่นี่ ไหวอยู่แล้ว ไหวดิ ก็ ผมจะยกขึ้นไปข้างบนตรงนี้ด้วย ไม่ใช่หรอกผมจะล้อมนี่แหละ ไม่ใช่ โอเค ก็ อ่า ไม่ไป อิหร่าน โอเค ได้ได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ทิเบตผมว่าไม่ยากอะ แต่แค่นานนิดหน่อย เพราะว่าทิเบตเนี่ยจะอ่อนแอมากเลย เพราะว่า แพ้ไอ้นี่ฮะ ตอนนี้ก็แพ้ ไม่รู้ว่า เขาแพ้ทำให้เขาอ่อนแอลงเนาะ จริงๆอ่ะมันควรจะชนะนะ เพราะสองรุมหนึ่ง แต่เราแพ้ต้องบริหารผิดพลาดนั่นแหละ ดูทรงแล้วไม่น่าพลาดแล้ว แต่บริหารผิดพลาด อันนั้นมันก็เรื่องของเขาฮะ โอเค ได้กำลังทหารเพิ่มแล้ว เออ อันนี้ ผมอยากเข้าฝ่ายเขามากเลยนะ แต่ไม่ได้เลย โอเค โอเค เยอรมันเหมือนจะชนะนะฮะผม โอเค ช่างมันเถอะ ผม อ่า เอาปะ ไอ้ปารีส เอาไอ้ตรงนี้ก่อน โอเค อาจจะยากเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้นี่นะ ทหารจะเป็นลมหรือเปล่า เอาไปข้างบน ขยายไปเรื่อย สามหนึ่ง พี่คิดว่าพี่จะชนะผมเหรอครับ ป้องกันอย่างเยอะ ผมก็ตีเยอะอยู่นะ เอาไว้ก่อนตอนนี้ อะไรก็อะไรก็เอา โอเค โอ้ย ทหารเดินช้าจังเลย โอเค มันดูลำบากจังวะ อ่า เชิง ไม่อย่างเชิง เอาอย่างนั้น ผมอยากขึ้นบน โอเค ได้ โอ้ ดูเหมือนว่า เอ้า ตรงนี้โดนยกขึ้นเฉย แต่อันนี้ก็สู้ไม่ถอยอะ จริงๆ ชนะไหมเนี่ย ข้างล่างก็พยายามดันอยู่ ข้างบนก็ดูเหมือนแนวจะโอเคอยู่แหละ ไม่ถือว่าแย่นะ แต่ก็จะไม่ได้หมายความว่ามันดีอะ ไม่ดีเวอร์อะ ไม่รู้ครับไม่รู้ ว่าผมว่าผมควรประกาศสงครามกับเขาดีไหม อีกแปดเมษายนนู่นน่ะ ก็รอไป อยากได้ดินแดนด้วยแหละไม่ใช่หรอกครับผมเออ ดินแดนได้วิธีได้ดินแดนทางอ้อมอันดับที่หนึ่ง ก็โอเคเฟิ่งไปแล้ว โอเค โอเค ก็ดันไปเรื่อยๆ อ่ะอันนี้ขึ้นได้ไม่ขึ้น ไปฮะขึ้นไป อ่าอันนี้ไปนู่นเลยอ่ะ คือตอนนี้ผมขาด supply หนักมากอะ พยายามอยู่พยายามที่ดันอยู่ โอเคพัฒนากลุ่มเศรษฐกิจเสือด่วนเลย โอเคแล้ว อุ้ย โอเค ไหวอยู่มั้งไหวอยู่ไหวอยู่ โอเค นี่ฮะประกาศสงครามไปแล้วเอาเลย หกสิบวันเอง โอเค <coughs> แล้วนี่กำลังขึ้นไป อ๋อตรงนี้ชนะแล้วสินะ จะเล่นเกมล้อมครับผม อะไรไม่รู้ฮะเกมล้อมอย่างเดียว อ่ะ ไหนก็ชนะแล้ว ร้อยยี่สิบเอ็ดยอมแพ้นะฮะประกาศสงครามเลยดีกว่า โอเค เราก็ขยายขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้วนะฮะผม ทำไมไม่อยู่ฝ่ายนี้นะเอาเอาไปแล้วนี่ ผมอยากยกทหารไปช่วยอยู่นะแต่ผมไม่น่าไหวอะ อืม มีอะไรที่ฉันทำได้ ผมผมไปช่วยข้างล่างก็ได้มั้ง ไปได้ปะ ไปได้ดีไป โอเคงั้นผมควรจะเลือกลงไปช่วยข้างล่างสิเนาะ ไม่เลือกคือจักรภพจะ โอ้โหจะไหวไหมอ่ะแต่นี่มีตั้งสี่สิบกองเนี่ยอาจจะไม่ไหวก็ได้ พวกเขาตึงอยู่นะแล้วผมก็จะพยายามไปช่วยแล้วกัน ถึงจะช่วยได้ไม่มากแต่ก็อยากช่วยนะ ไป หกกอง โอ้ my god ก็นะฮะ ตาม ตามที่ขึ้นเนาะ โฟกัส นั่นแหละฮะ อ่ะ มาฝึกทหารก่อน ฝึกในเมืองนี่แหละ จะไม่ขาดตะพาย เออ เกิดชูวีรกรรมก่อน แล้วตอนนี้ก็ อื้อหือ โอเค อาจจะต้องคืนดินแดน ให้เอกราชกับเขานะ จะได้ไม่ต้องไอ้นี่ อันนี้ดูเหมือนไม่น่าแพ้ จะแพ้เฉยเลย ตายหายไปเยอะมาก โอเค ทหารถึงไหนแล้วเอ่ย ยังยกลงมาไม่ถึงไหนเลย อาณาจักรกรีซ หายแวบ นี่ก็อีกนานไหมนี่ ห้าสิบห้าเนาะ อาณาจักรโปแลนด์ อืม อ่ะ สัญญาไม่ลุกลานแล้วกัน ของเยอรมันด้วย ก่อนนะ ดูเหมือนจะแพ้นะนี่ ดูเหมือนจะไหวนะ แต่ดันไม่ไปเลย ถ้าแพ้ขึ้นมาผมก็ซวยอะ ไม่ย้ายหรอกเมืองหลวงเนี่ย อยู่ที่นี่ก็ดีอยู่แล้ว จะย้ายไปทำไม ถ้าอยู่ข้างในก็ลึก ถ้าอยู่ลึกๆก็ดีเหมือนกัน แต่เอาเป็นภาพจำมาผม ไม่ย้าย พยายามส่งทหารไปช่วยด้านล่าง ไม่อยากเป็น อยากได้แต้มนี่แหละ ถ้าได้แต้มก็จ่ายนี่นะครับ สามารถขอดินแดนได้เพิ่มอีก อันนี้แล้วกัน ตามแผนเนาะ โอ้อะไรเท่จังเลย อื้อหือ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ รู้สึกเหมือนเกมจะพลิกนะฮะ พลิกดิ ซวยเลยนะ เกมพลิกผมก็ซวยอ่ะ เพราะผมประกาศสงครามไปแล้ว แต่ manpower เราเยอะอยู่ เหตุนี้จึงต้องเกณฑ์เพิ่ม เอาฟอร์ดมา เฮ้ย ไปทันไหมนี่ อ่า อยู่ไหน โอเค กำลังไป ลืมไปว่าเอาเรือนี้มาเจาะ โอเคอันนี้ก็เลิกฝึก เออเอาใครดีเอ่ย นี่แล้วกัน ไม่ขอเข้าดินแดนหน่อยได้ไหม โอเค เฮ้ยอ๋อ ไม่ด้วยอ่ะ ผมจะได้ไปช่วยด้วยนะไป ส่งทหารไป มีดินแดนพ้นทะเลก็ดี โอเคกำลังไป โอ้มีเยอะมาก เออเราได้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมานะฮะจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม ใช้เวลาสร้างสองปีเนี่ย แต่ก็เป็นอนุสรณ์ของเรานะ ทำไมทหารเดินช้าจังเลย โอเคผลิตมาเรื่อยๆวันชาติไทยก็ โอ้โหดูเหมือนเยอรมันจะไป เดี๋ยวนะ อีกนิดเดียวเองมาเซียตรงนี้เนี่ย เอาสิเอาสิเอาเลยเอาเลยตีเลยนิดเดียวเอง ก็หวังว่าจะชนะนะฮะ โอเคได้ผมมาเหยียบนี่แล้ว กำลังส่งไปต่อ ตัวคนเดียวอะแล้วก็ประกาศสงครามไปทั่วเลย ถือว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวฮาวแก้วมาก ตรงนี้เดินช้าจัง เดี๋ยวน้ำมันจะหมดอ่ะไม่รู้เกิดอะไรขึ้น โอ้ยทหารผมมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 ทหารทำไมไม่ครบเลย โอ้ยทำไมว่าแล้วมันดันไม่ค่อยเข้าเลย ทหารไม่ค่อยมีนี่เอง เราจะปลดแอกพวกเขาเองนะฮะ ไม่มีแล้วไปที่ครับ ไม่มีแล้วก็ไปโลด เราเข้ากำลังการ เฮ้ยเอานี่ก่อน โอเค ก็ไปยาวๆนะฮะนี่ โอเคฮะ ได้ปะได้อยู่ ทหารเราเก่งอยู่แล้วไปที่เพื่อนเลยไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วไป เดินแบบรวดเร็วหน่อย ไม่รู้เหมือนกันอ่า ทหารเราก็เอ้ยทหารเราแม่งเฟี้ยวอ่ะ โอเคเขาช่วยเราไปช่วยกันนะนี่หว่า ทหารไทยสุดเจ๋งอยู่แล้ว รออันนี้แพ้ ไปที่อื่นต่อ ใกล้ตั้งเสร็จยังสองวันนะฮะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยคนคนดูดูเลยครับว่าคือแบบ มันฝ่าอะไรนี้ไปเนาะ แล้วมันล้อมเมืองนี่คือผมคำถามคือผมคือคำถามของผมคือทำไมมันไม่ตีตรงนี้ ทำไมคุณพี่ไม่ตีครับ มันอะไรที่น่างงเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็ เขาไม่น่าจะไม่กล้าตีหรือเปล่า นั่นสินั่นสิมันก็ปล่อยตรงนั้นไปฮะผมมาดูแนวผมดีกว่า ถ้าผมไม่ช่วยคุณก็ไม่ดันเลยใช่ไหมครับเนี่ย อุ้ยสองกองเอง สองสองไปดิ ตรงไหนเอ่ย โอ้โหประเทศนิดเดียวเอง อ่าอ่านี่ส่งของไป เราน่าจะไม่แพ้ ไหวอยู่แล้ว ทำไมทหารดูเหมือนจะนี่นะ ดันเข้าไปทหาร โอ้ไม่ไหว ดันเข้าไป ทหาร เอามาดูแนวนี้ต่อดีกว่า นี่คือมีผมคนเดียวอะครับ แนวเราก็ดันอยู่ ดันไหวแหละ ไหวอยู่แล้ว เฮ้ยมันนานจังหรอ พอได้พอได้ ไป ไปกันต่อเอ้ยตรงนี้ก็ไม่ไหวแหละมีผมไม่กี่ทำไมมีไม่กี่ชั้นไม่กี่คนนี่ไง มันขดันอยู่ช่วยโอ้ไม่ช่วยไม่ได้แล้วเว้ยไม่ช่วยแล้วกลับกลับกลับ โอเค ก็เอ้ยไหนไหนไหนก็ว่างแล้วเดินไป โอ้โหพี่เอ้ย มัน trust ไปถึงตรงนั้น เฮ้ยเหลือแนวมาทำไมอะพี่นิดเดียวเอง อื้อหือ ปารีสจะไม่เหลือเมืองแล้วนี่ คุณพี่เหลือแนวสวยครับผม แนวแตกแล้วฮะ มันย้ายเมืองหลวงเก่งจังวะ ตรงนี้แตกไปบอร์โดต่อ ผมก็เออ <coughs> ดันต่อไป จะไม่ไหวแล้วนี่ไม่มี supply เนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห โล่งโจ้งนะ พายไม่มีอ่ะ ต้องไปเมืองให้ได้อ่ะ ไม่ไหวจริง ที่ตั้งหลายกองอ่ะ มันไปไม่ไหวจริงๆนะฮะ เพราะมันไม่มี supply ผมพยายามดันเข้าอยู่ ไหวเถอะ ไหวเถอะ จะเข้าไปติด supply ไม่ไหวฮะ คนดู ไม่ไหว จะรออะไรอะฮะ ก็กลับสิครับ ไม่ไหวก็กลับ เพราะว่า เอ๊ะ ไม่ได้ มันต้องกลับแล้วนี่ เอาเรียบร้อยฮะ ทหารทหารแตกแล้วผม ตอนนี้ก็ ก็เราก็ต้องไป ไปแย่งดินแดนนะ ผมว่าเราจะดินแดนอะไรดีนะตอนนี้ เอ่อ เอาเป็นไกลละ โอ้ ใกล้ทะเล เอาสองนี้แล้วกัน ได้อยู่มั้ง โอ้ยคุณพี่ พี่ใจร้ายจังเลยอ่ะ เอา เอายางมาด้วย เอายางมาด้วยนะ ไปปลดแอกเหรอ ไม่เอานะ ไม่ปลดแอกครับผม คุณไม่ต้องเอามั้ง ดินแดน ผมขอแล้วกัน ขอได้ไหมล่ะ ขอได้ไหม ขอนี้ด้วย ขอนี้ด้วย อะไรครับเนี่ย ทำไมผม โอเค ประมาณนี้พอแล้วกันนะครับผมก็ อ่า ชนะนี้นี่แล้ว วันนี้ก็ ตอนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ หอมปากหอมคอแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ และขอบคุณครับ